บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจน หลังจากรับเงินเยียวยา 3,000 บาทแล้ว ยังมีสวัสดิการที่จะช่วยเหลือและเงินเข้าอีกทุกๆเดือน สวัสดีครับ พบกับ The New Post Channel เป็นช่องข่าวสารเพื่อปากท้องชาวบ้านเหมือนเดิมนะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกด Subscribe กดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ และกดกระดิ่ง เพื่อไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารที่สำคัญของเราทุกวันนะครับ ผ่านไปแล้วครับสำหรับการจ่ายเงินเยียวยาให้กับผู้ที่ได้รับผลกระทบจากการแพร่ระบาดของโควิด -19 นะครับ บัตรสวัสดิการแห่งรัฐหรือบัตรคนจนนะครับ ตามมาตรการของรัฐเราไม่ทิ้งกัน ได้รายละ 3,000 บาท จ่ายรวดเดียวเข้าบัตรคนจนนะครับ ครอบคลุมตั้งแต่พฤษภามิถุนากรกฎานะครับ เพิ่งจะจ่ายไป วันที่ 4 กรกฎาคมนี้เองนะครับ ซึ่งได้เริ่มจ่ายตั้งแต่ 4 กรกฎาคม 63 จนถึง 9 กรกฎาคม 63 แม้เงินเยียวยาจะจ่ายเรียบร้อยแล้ว แต่สำหรับผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ ก็ยังมีมาตรการอื่นๆที่จะได้รับในเดือนกรกฎาคมอีกหลายสิทธิ์นะครับ เดี๋ยวมาดูกันนะครับ วันที่ 15 กรกฎาคม 2563 นะครับ สิทธิการคืนภาษี 5% ของยอดเงินที่ใช้จ่ายกับร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ หมายถึงหากผู้ที่ถือบัตรคนจนนำบัตรไปรูดซื้อของ ที่ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการคืนภาษี ซึ่งร้านค้าจะเก็บรวบรวมยอดไว้ในแต่ละเดือนคิดเป็นเงิน 5% ของยอดที่ใช้จ่ายไป โดยคิดที่คืนจากส่วนนี้ แต่ละคนจะได้คืนสูงสุด 500 บาท ต่อเดือนนะครับ ซึ่งเงินจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐในวันที่ 15 นะครับ มิถุนายน 63 ครับ โดยจะเป็นการจ่ายเข้ากระเป๋าเงินอิเล็กทรอนิกส์ สามารถไปกดเป็นเงินสดออกมาได้ที่ตู้ ATM ได้เลยนะครับ ร้านค้าที่เข้าร่วมโครงการ ได้ครับ แต่เงินจำนวนนี้สามารถใช้ได้ในเดือนถัดไปนะครับ คือเราใช้เดือนนี้ก็ไปรับเดือนถัดไปครับ ทั้งนี้อัตราภาษีแยกเป็น 3 ส่วน ได้แก่ 1% เป็นส่วนที่ผู้ถือบัตรต้องจ่ายอยู่แล้วเมื่อนำบัตรไปใช้จ่ายจากเดิมที่ต้องจ่าย เต็ม 7% ส่วนอีก 5% เป็นเงินที่ผู้ถือบัตรคนจนจะได้รับคืน ในเดือนถัดไปผ่าน e-money สำหรับ 1% สุดท้ายจะถูกนำเข้าไปใน กองทุนการออมแห่งชาติของผู้ถือบัตรคนจนนะครับ ต่อไปนะครับวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 นะครับสิทธิ์ที่จะเข้าบัตรคนจนนะครับ เป็นโครงการที่เป็นระยะของโครงการตั้งแต่เดือนตุลา62 ถึงเดือนกันยา63นะครับรวมระยะเวลาทั้งหมด 11 เดือน หากนับจากเดือนกรกฎาคมเป็นต้นไป ผู้ถือบัตรสวัสดิการแห่งรัฐจะได้รับสิทธิ์ อีก2ส่วนนี้อีก2เดือนนะครับต่อจากนี้เท่านั้นโดยมีสิทธิ์ที่จะได้รับดังนี้นะครับ สิทธิส่วนลดค่าน้ำประปาสำหรับผู้ที่ลงทะเบียนไว้กับการประปาในพื้นที่โดยจะต้องใช้น้ำไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนด ก็คือเดือนละไม่เกิน100 บาทนะครับ เมื่อบิลค่าน้ำประปามาก็ต้องจ่ายเงินสดไปก่อนจากนั้นระบบก็จะทำการบันทึกข้อมูลและโอนเงินสด กลับเข้าไปในบัตรในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 โดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้นะครับส่วนนี้นะครับ แล้วก็สิทธิส่วนลดค่าไฟฟ้าประจำเดือนโดยจะต้องใช้ไฟฟ้าไม่เกินเกณฑ์ที่กำหนดก็คือ230 บาท เมื่อสิ้นเดือนบิลค่าไฟฟ้ามา ให้จ่ายเงินไปก่อนนะครับเมื่อระบบจัดเก็บข้อมูลเรียบร้อยแล้วพบว่าใช้ไฟไม่เกินเกณฑ์ก็จะโอนเงินช่วยเหลือกลับเข้ามาในบัตรให้230 บาท ในวันที่ 18 กรกฎาคม 2563 ครับโดยสามารถกดเป็นเงินสดออกมาได้เหมือนกันครับสำหรับส่วนนี้นะครับ ครับมาดูเงินพิเศษที่เข้าบัตรของวันที่ 15 ของทุกเดือนนะครับ สิทธิเงินพิเศษผู้สูงอายุ ได้รายละ 50 หรือ 100 บาทตามเกณฑ์รายได้ซึ่งเงินส่วนนี้คณะกรรมการผู้สูงอายุมีมติ ต่อมาตรการช่วยเหลือนี้ไปถึงเดือนกันยา 2563 โดยเงินจะโอนเข้าบัตรทุกวันที่ 15 ของทุกเดือน โดยเงินส่วนนี้สามารถกดออกมาเป็นเงินสดได้ เช่นเดิมนะครับ ครับสำหรับบัตรคนจนก็ยังเหลือสิทธิ์อีกหลายสิทธิ์นะครับยังเข้าบัตรอยู่นะครับหลังจากรับ 3,000 บาทมาแล้วนะครับจากโครงการ เยียวยาเราไม่ทิ้งกันนะครับ ท่านก็ลองไปเช็คดูนะครับว่า ยังมีโครงการของรัฐช่วยเหลือต่อไปเรื่อยๆอยู่นะครับ หากท่านคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์กรุณาช่วยกด Subscribe กดติดตามกดไลค์กดแชร์ และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับ ช่อง The New Post ของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ เงินพิเศษ ไม่แก้เร็วไป